สวัสดีครับเสียงกล้อง ก็พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านนะครับ ก็ขอแถลงข่าวที่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับข้อมูลรั่ว ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อนะครับที่เป็นข่าว ก็ต้องขอบคุณทาง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ทางสำนักงาน Cyber Security สกมช สำนักงาน พี ดี พี เอ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และท่านรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็ได้ทำงานร่วมกันมา ในระยะเวลาหนึ่งพอสมควรแล้วก็สืบสวนสอบสวนหาคนร้ายได้นะครับที่เข้าไปโพสต์เรื่องของการจะขายข้อมูล ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อว่ามีการ ไปแฮ็ก หลุดข้อมูลออกมาจากหน่วยงานของรัฐนะครับเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเท่าที่เราตัดติดตามตอนนี้เราก็พบตัวคนร้ายครับรู้ล็อกเป้าได้แล้วนะครับ แต่ส่วนการดำเนินการต่อไปเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้แจงนะครับแต่ก็เรียนยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็มีมาตรการในการป้องกันเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับและหน่วยงานไหนที่ยังมีระบบที่ไม่ดีมีช่องโหว่เนี่ย ผมก็ได้มอบให้ทาง หน่วยงานสกมช Cyber Security กับ พี ดี พี เอ เนี่ยเข้าไป ดำเนินการนะก็คือไปไปไปพูดคุยไปแก้ปัญหาให้นะครับแล้วก็ไปอุดช่องโหว่ให้กับทุกหน่วยงานเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันก็มีในหลายหน่วยงานนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องขอความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องมีข้อมูลเยอะๆก็ช่วยกันพัฒนาระบบแล้วก็ดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายให้ ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยแล้วกันนะเพื่อคุ้มครองพี่น้องประชาชน และฝากไปถึงคนร้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับพวกแฮกเกอร์ต่างๆเนี่ยที่เข้ามาดูดข้อมูลเนี่ยถึงที่เราทราบเบื้องต้นเนี่ยก็ยัง ยังหามูลเหตุจูงใจได้สองสามสามเรื่องนะครับอาจจะเป็นเรื่อง เพื่อจะเอาข้อมูลไปขายนะครับ แล้วจะเป็น scam scam เมื่อไปขายคือเอาข้อมูลประชาชนแล้วก็ไปไปขายให้กับ มิจฉาชีพคนร้ายที่อยากได้ข้อมูลของประชาชนไปหลอกลวงไปทำประโยชน์ในทางไม่ชอบ นะฮะหรืออาจจะเป็น scam ก็ได้เช่นเขาอาจจะมีข้อมูลบางส่วนแล้วก็ไปหลอกขายข้อมูลกับคนร้ายเพื่อจะหลอกเอาเงินจากคนร้ายเองด้วยกันเองก็ได้เป็น scam ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นการทำเพื่อ discredit นะครับหน่วยงาน เพื่อหวังผล ต่างๆอาจจะเป็นความคึกคะนองหรืออยากจะมีชื่อเสียงด้วยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาได้ไปขายข้อมูลให้ใครบ้างนะครับอันนี้ก็จะติดตามต่อไป แล้วก็แต่ก็ยืนยันนะครับว่าคนร้ายเนี่ยเวลาใช้งานเข้ามาโจมตีเจาะข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยสามารถสืบสวน ติดตามเส้นทางต่างๆจนหาตัวคนร้ายได้แน่นอนถ้าอยู่ในแผ่นดินไทย เราจับคุณได้แน่นอนนะครับยืนยันให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้ก็ดำเนินการไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ทางท่านผู้บัญชาการสอทได้ชี้แจงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคนร้ายหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ